พ่อครับมื้อนี้กะพาพี่น้องมาเห็นน้ำกันในเรื่องของการลดแมลงวันเนาะพ่อเนาะ พ่อหวัดดีพี่น้องผ่านสื่อลง YouTube ในพ่อครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้พ่อกับพาพี่น้องมาเห็นในมุมของการไล่แมลงวัน หรืออ่าจัดในหมวดว่าแมลงวันนี่ขันได้หลายนี่ก็เฮ็ดให้แมลงวันนี่ลดลงนะครับแล้วก็ในส่วนของกินนี่หายไปมื้อนี้ครับมาพามาเบิ่งนะครับผลิตภัณฑ์นะครับจากแบรนด์ของไมโครเบสครับนี่หัวเชื้อจุลินทรีย์ไมโครเบส พ่อกับบ่ได้ใส่ถังหลายนะครับปัจจุบันนี้พ่อมีหมูจักโตครับ
ที่สิบกว่าโตแต่หมูขุน
ครับหมูคุณนี่สี่สิบกว่าโตกะถือว่ากินหายไปหลายบ่พ่อครับ
ก็กินนี่บ่มีเด้อเพราะว่ามีหัวเชื้อตัวนี้
ครับ
ที่ทำให้ดับกินแล้วแมลงวันก็บ่มาใกล้
ครับ
แม่นมากก็บ่หลายแล้วก็ไข่ก็บ่ได้เพราะว่าไข่ก็ฟอไปเลยนะมันก็สิบ่มีต่อเนื่อง
หลังจากที่พ่อได้สังเกต
ปราศจากแมงวัน
ครับ นี่พ่อกฉีดไปครับนี่ขวดที่สองนะครับในการดูแล นะครับไม่ว่าจะเป็นกินไม่ว่าจะเป็นแมลงวันก็คือของพ่อสูตรผสมเข้มข้นครับนี่แหละ
ขวดสำนีบ่ผสมหลายได้ครับแค่ฝาเดียวตอนนี้
ครับ หนึ่งฝานะครับยังสมมุตินะครับอัตราของการผสมนะครับหนึ่งฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับแต่นี่คือเอาสูตรเข้มข้นครับหนึ่งขวดนี่นะครับต่อหนึ่งฝามิฉะนั้นแล้วก็คือ เฮ็ดให้เข้มข้นนะครับย่ามฉีดพ่นพอฉีดได้อ่า
บ่ได้ฉีดหลายมันเถอะ
เพราะว่าบองบองฉีดไม่ได้ฉีดหลายครับ พอกระเติมเรียบร้อยครับแล้วก็มีการเขย่า ทิ้งไว้ยี่สิบนาทีครับพี่น้องครับหลังจากที่จุลินทรีย์นะครับจะได้ถือกำน้ำแล้วก็จะมีการขยายตัวครับ แล้วก็จังคอยนำมาเขย่าแล้วก็จังคอยไปฉีดพ่น แต่เก่าเคยมีแมลงวัน ลักษณะของแมลงวันที่เป็นแมลงวันหมูหมูนี่สิเป็นแบบไหนพ่อ
ส่วนมากมันจะเป็นแมลงวันเขียว
ครับ
แมลงวันธรรมดาเฮานี่แหละ
ครับ
มันสิมีหลายจับอยู่ต้นไม้ต้นไม้ดำไปแล้วนี่ก็ฉีดจังซี่ก็จังเห็นนี่แหละบ่มีที่ล่ะครับ
ครับ ถึงมีกับว่าหลายนี่
บ่หลายวิธีฉีดก็บ่ได้ยากดอก
ครับนี่เป็นบ่อของพ่อพ่อกระสีด ครับแต่ว่าพ่อว่าเน้นย้ำเป็นไปได้ก็คือให้ฉีดช่วงยามเช้า
ช่วงเช้าๆกับยามค่ำๆ
สียามค่ำ เพราะว่าขันแดดหลายกับทางหัวเชื้อหรือว่าจุลินทรีย์สีเดินโตบ่ดีนะครับเนาะ
คันแมลงวันหลายนี่มันก็มีผลกระทบเบิดซุแนวเด้อสิ่งแวดล้อมก็คือหมูคือสัตว์ต่างๆล่ะไป
ครับ ครับ ครับ
เฮาก็อยากให้มันมีเถาะจังซี่นะ
ครับ
คันแมงวันหลายมันก็มีสิ่งแวดล้อมที่บ่ดีว่าง่ายๆโลด
ครับ
บ่ว่าหมูว่าคนว่าสัตว์อะไรหยังทั้งสิ้นบัดนี้คันมันบ่มีก็คือมัน
มันจะเป็นผลดี
เป็นผลดี
ครับมิฉะนั้นแล้วก็คือการหลีกเลี่ยงในเรื่องของให้กินมะมี่หรือแมลงวันบ่นี่มันเป็นผลดีบัดนี้ครับการเป็นผลดีครับในลักษณะของหัวเชื้อจุลินทรีย์ไมโครเบสพอความเป็นไปได้ก็คือกินหอมเนาะ
กินหอม
กินหอมสิเป็นออกกินคือจังอ่าบักสม
กินผลไม้ว่าไงซะ
ครับ ทางพ่อว่าบ่เป็นผล ต่อคนต่อสัตว์บ่เป็นพิษต่อคนต่อสัตว์
แม่น
และก็บ่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
เพราะว่าเป็นในเรื่องของชีวภาพ
ชีวภาพ
เอาฝากไว้นะพี่น้องครับมื้อนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศมาเห็นให้เห็นน้ำกันครับในเรื่องของการดับกลิ่นลดแมลงวันในฟาร์มหมูคันพี่น้องเห็นว่าผลิตภัณฑ์นะครับให้พี่น้องเห็นได้พอ ครับนี่ นี่แหละครับหัวเชื้อจุลินทรีย์ตอนนี้
คันบ่มีกินแมงวันก็บ่มีตัวจังซั่นตัว
ครับแมลงวันก็มาพร้อมกิน
ครับ
แมลงวันเกิดขึ้นได้ก็พอกิน
พอกิน
หรือความเหม็นครับนี่แหละทรงพานให้พี่น้องได้เห็นให้เห็นน้ำกันครับพี่น้องครับเห็นแล้วมากแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับทางพ่อนะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาพ่อเอาผลิตภัณฑ์ลงก่อน แล้วก็โบกมือ bye ลาพี่น้องเนี่ยพ่อครับเอาเป็นกำลังใจให้ทางหลานๆน้ำครับมื้อนี้เนี่ยมาเก็บภาพตามติดนะครับความเป็นอยู่
บ๊ายบาย
ลาไปแล้วพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ